สวัสดีค่ะเจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวนี่เลยค่ะ เป็นกระเป๋านะคะทรง messenger bag นะคะ ก็เป็นรุ่นฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะคะ จริงๆแล้วทรงนี้ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ แต่ความฮิตมากกว่าส่วนใหญ่จะนิยมเป็นผู้ชายใช้ซะมากกว่านะคะ เดี๋ยวกุ้งให้ดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ หน้าตาด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านบน แล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ ตัวกระเป๋านะคะ อันนี้ค่ะ ตัว District เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ไซส์ ไซส์ที่กุ้งถือก็คือไซส์ พี เอ็ม แล้วก็ไซส์ เอ็ม เอ็ม นะคะ แล้วก็เขาจะมีเป็นลายอะค่ะ ก็เป็นลายนี้ก็คือลาย Damier Graphite ก็ออกจะเป็นสีเทาเข้มกับสีเทาอ่อนนะคะ สลับกันจริงๆก็เกือบเกือบดำนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็รุ่นนี้นะคะก็เป็นใบที่เหมือนเขาปรับดีไซน์ใหม่มานะคะ ให้ดูมีขนาดเล็กลงกว่าตัวเก่านิดนึงนะคะแล้วก็ตัวกระเป๋าอะค่ะ มีความเป็นเหลี่ยมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่ปรับที่เพิ่มมาให้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวสายเนี่ยค่ะ จะมีที่ห้อยมาให้ด้วยนะคะ จะคล้ายๆกับตัว multi pochette หรือว่าสายหลุยรุ่นหลังๆนะคะ เขาจะทำแบบนี้ค่ะมาให้สำหรับเราห้อยตัว charm พวงกุญแจหรือว่าอย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวไปดูขนาดกันนะคะก่อนดูขนาดนะคะ กุ้งก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกดคอมเมนต์กดทุกๆอย่างเป็นกำลังใจให้กุ้งหน่อยค่ะ ขนาดนะคะจากซ้ายถึงขวาจะอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนนะคะ จากบนลงล่างก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะคะ ส่วนความหนาของกระเป๋าจากซ้ายถึงขวาด้านนี้จะอยู่ที่ เจ็ด เซนนะคะ แล้วก็กระเป๋านะคะอย่างที่บอกนะคะ ตัวกระเป๋าสายยาวค่ะ มาติดกันเลยไม่สามารถถอดออกจากกันได้เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวสายอะค่ะ สามารถปรับระดับได้ค่ะนี่นะคะ เนื่องจากสายเขาเป็นสายเหมือนสายสปอร์ตอะค่ะ ก็คือสามารถปรับระดับได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็กิมมิคของสายนะคะ ก็จะเป็นสายที่ตัวแบรนด์หลุยอะค่ะ ก็จะใส่คำว่าหลุยส์วิตตองอะค่ะ ในสายนะคะแบบนี้ ความยาวของสายนะคะที่สามารถปรับได้สั้นที่สุดอะค่ะที่ สามสิบเอ็ด เซนนะคะ แล้วก็สามารถปรับสูงสุดได้ถึง หกสิบสอง เซนเลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งพาไปดูด้านในกันนะคะ ว่าจะใส่อะไรได้บ้างนี่เวลาเปิดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแม่เหล็กที่ฝาพับของกระเป๋านะคะ แล้วก็ด้านในนะคะก็จะเป็นผ้าแบบนี้นะคะ ซึ่งช่องด้านในก็จะมีสองช่องก็คือช่องใหญ่ช่องนี้ค่ะหนึ่งช่อง แล้วก็ช่องด้านหน้าช่องใหญ่นี่ก็คือช่องนี้อีกหนึ่งช่องนะคะ ในตัวช่องใหญ่อะค่ะเขาจะมีเหมือนเป็น pocket ให้หนึ่ง pocket นะคะ แล้วก็จะมี บี เอส หรือ brand stamp นะคะอยู่ในนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เกือบทุกรุ่นนะคะของแบรนด์หลุยส์วิตตองนะคะ Make in ที่เราเจอส่วนใหญ่จะเป็น Make in ฝรั่งเศส Make in อิตาลี Make in สเปน แล้วก็ Make in สหรัฐอเมริกานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี Make in ประมาณนี้นะคะสำหรับใบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะใส่อะไรได้บ้าง นี่นะคะตัว iPad นะคะเป็น iPad สิบเอ็ด Pro นะคะ เทียบแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมันก็แบบเหมือนขนาดพอดีพอดีเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะใส่ได้ไหม ใส่ได้นะคะสำหรับ iPad นะคะ อย่างอื่นก็ไม่ต้องใส่ให้ดูแล้วนะคะสำหรับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่จะใช้กระเป๋าตังค์ใบยาวก็ใส่ได้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าใส่ iPad ก็ใส่ได้นะคะ เดี๋ยวกุ้งสะพายให้ดูนะคะ ว่าถ้าเป็นผู้หญิงสะพายอะค่ะ จะสะพายออกมาแล้วเป็นยังไง นี่นะคะสะพายก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับไซส์กุ้งนะคะ เป็นผู้หญิงสะพาย cross body นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้สะพาย cross body นะคะสำหรับกุ้งกุ้งก็มองว่าเป็นกระเป๋าที่คุ้มอีกหนึ่งทรงนะคะ อันนี้จริงๆคือด้วยความที่เขาปรับมาเหมือนไซส์เล็ก พี เอ็ม ก็จริงแต่เหมือนมีความเล็กกว่ารุ่นเก่านิดนึงนะคะกุ้งมีความรู้สึกว่าผู้หญิงก็ใช้ได้สามารถแบบซื้อใบเดียวแบ่งกันใช้กับแฟนก็ได้อยู่เหมือนกันนะคะสำหรับใบนี้ใครใช้รุ่นนี้อยู่ใช้แล้วเกิดปัญหาอะไร หรือว่าใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบยังไง พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันบ้างนะคะสำหรับนี้กุ้งก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดทุกๆอย่างเป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ